เคาน์เตอร์ไหนนะ
ดี
ไป เอาแม่
ทางนู้นหรือเปล่าวะ
นั่น มุมมา ฝน
เปียกหมดเลย
สวยดีนะคะ แต่ฝนตกแล้วเราก็ใจสู้
เครื่องเล่นแรก โอเค ว้าว สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอชื่อภาษาอังกฤษเพราะว่าพูดไม่ถูก
วัน วันนี้เราอยู่ที่ um, Fountain of Wealth นะคะ
โอเค ยิ่งใหญ่ไหม
คือหน้าตกแห่งความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็จะมีตึกทั้งหมดห้าตึกด้วยกันในตรงนี้ โอ้ my god ดูเลย ใหญ่มาก ฉันอยากเป็นคนเมืองนี้ ฉันอยากมานั่งดูตรงนี้ทุกวันเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ แป้งจากครอบครัวกับแป้งนะคะ วันนี้ไม่ได้พามาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวสิงคโปร์กันนะคะ ไปกับแม่แล้วก็พี่สาววันนี้ไม่มีก๊อฟมาถือกล้องให้นะคะ ก็จะเป็นแป้งถือกล้องเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเอ่อเที่ยวสถานที่ต่างๆที่สิงคโปร์เนาะแล้วก็พาไปชิมร้านอาหารนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะพาชิมได้ครบหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราอยู่มาเช็คอินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกสักหน่อยจะเข้าไปที่เกตนะคะ เราต้องรีบนะคะ ตอนนี้ จะไม่ทันเวลาแล้ว หนทางอีกยาวไกล จะทันเครื่องไหมอะต้องวิ่งไหมอะต้องวิ่งแล้วแหละ เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่เกตแล้วนะคะ ก็ รีบมากเพราะว่าเมื่อกี้รอแลกเงินใช่ไหม แล้วมันใช้เวลานานใช่ไหมคะ แล้วเขาแจ้งว่าเครื่องเครื่องจะให้ขึ้นตอนตีห้าสี่สิบห้าตอนนี้ตีห้าห้าสิบเราก็รีบวิ่งมาใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมาถึงแล้วยังไม่เห็นมีพี่พนักงานมาเรียกนะคะ ไม่มีเจ้าหน้าที่มาเรียกต้องต้องรอก่อนเนาะ นึกว่าจะมาไม่ทันเครื่องซะแล้ว ตอนนี้กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาเดิ นทาง สอง ชั่วโมงนิดๆนะคะ ตอนนี้ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะค่ะ ก็เนื่องจากมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะคะ ทำให้เราได้บินช้าเนาะ ทีนี้ทางสายการบินก็เลย <laughs> ให้ box set อาหารเช้าน่ารักกุกกิกมานะคะ ได้กันทุกคน
ค่ะ
อืม แข็งอะ อืม แข็งมาก แช่เย็น ขนมแช่เย็น พายแช่เย็น ตอนนี้นะคะแป้งก็ถึงเอ่อสนามบินสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตรวจเอกสารที่ตมเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราก็จะไปรับซิมที่เราจองไว้เนาะเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตในระหว่างที่เราเที่ยวอยู่ในสิงคโปร์นี้นะคะ นี่ไงก็ ยู โอ บี Terminal สาม อ่าการการจ่ายตังค์เราจะใช้บัตร นี่นะคะ
ไม่รู้ว่าอันนี้คือบัตรอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็
เอาอันนี้เอาใจ
สั่งไก่
สั่งไป
น่าจะข้าวหน้าไก่ มื้อแรกนะคะ ของการมาถึงสิงคโปร์ กินอาหารเกาหลี ก็โอเคนะ รสชาติรสชาติก็โอเค แต่ว่านี่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนผัดไทยมากกว่านะคะ ใช่แหละ อืม เดินทางไปที่พักด้วย เอ็ม อาร์ ที นะคะ
แฟนก็เข้าใจนี่กัน
<laughs>
เราจะไปอะไรไม่รู้จำไม่ได้
ไปไหนนะคะ
Fort Canning Park
เออ ไปโดยแบบรถตู้นะคะ ตอนแรกจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที กันไปนะคะ แต่ว่าเวลามันจะไม่พอเนอะเราก็เลย นั่งรถตู้ไปกัน รอบนี้เป็นการมาเที่ยวแบบว่า เดินสู้ชีวิตมากเลยนะคะจริงๆ <laughs> แต่ก็สนุกดีค่ะ บ้านเมืองเขาสวยดี ชอบ Alright, three, two, one, smile. หลักๆของที่นี่นะคะ ก็คือเหมือนแบบจะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ แล้วก็เดินชมบรรยากาศเดินออกกำลังกายเหมาะกับการมาแบบปิกนิกอย่างนี้นะคะ
วัด
กำลังจะถึงอุโมงค์ต้นไม้นะคะ แต่ว่าฝนตกก็เลยต้องหาที่หลบก่อนเพราะว่าฝนตกเริ่มหนักแล้ว เปียก
แมนบ่ถือบ่
ฝน
เปียกหมดเลย
สวยดีนะคะ แต่ฝนตกแล้วเราก็ใจสู้เอ่อพอเดินออกมาจากสวนนะคะ ก็จะเจอที่เขารีวิวกันเยอะๆอ่ะที่หน้าต่างมันเป็นสีสีอะค่ะ แล้วก็ <laughs> จำชื่อไม่ได้เนาะแล้วฝนมันตกหนักมากเนาะเดินไปทางนู้นไม่ไม่ได้เลย ก็ถ่ายรูปบนสะพานลอยเอานะคะเอ่อพอข้ามมาฝั่งทางนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกของกินเนาะเป็นโซนของกินเป็นโซนร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงอาทิตย์นี้ฝนน่าจะตกกันทั่วทุกที่เลยที่สิงคโปร์ก็ตกนะคะหลังจากที่ตากฝนมานะคะ ก็สรุปได้ว่าเดี๋ยวตอนช่วงเย็นนี้จะนั่งที่ร้านนี้เนาะ ดื่มเครื่องดื่มแก้เหนื่อยนะคะ หลังจากที่เดินตากฝนวันนี้เนาะเดี๋ยวคนนี้น่าจะ enjoy สุดกินไอศครีมอย่างอร่อยตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปที่ไลออน ไลออนอะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะคะ แต่ฝนตกตกตลอดทางเลย
ไลออนอะไรนะ สิงคโปร์อันอันนั้น
เมอร์ไลออนเออเมอร์ไลออนจำได้
อันโลกบักใหญ่ๆหัน
เมอร์ไลออนในวันที่ฝนตกนะคะ แต่คือได้มาแล้วไงเวลาเราก็มีจำกัดเนาะอยากมาเห็นก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เรามันคนแข็งแกร่งอยู่แล้ว มาถึงแล้วนะคะเมอร์ไลออน สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะจบอยู่ที่ตรงนี้เนาะ คือมากินข้าวนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบเหมือนห้างของของกินสำหรับคนไทยอะค่ะ ดูค่ะ อาหารคือแบบว่าไทยมาก คือน้าบอกว่าที่นี่คือแบบรสชาติโอเคนะคะ แต่ว่าเรื่องเรื่องราคานี่ก็คือค่อนข้างที่จะสูงอยู่แหละ เอ่อ มันก็ไม่เหมือนบ้านเราอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันมันคือแบบคนไทยจริงจังอะ มีแอบเห็นผ่านๆนะคะ มีหมูกระทะด้วยเนาะ ก็เหมือนทำให้คนไทยที่อยู่ที่นี่หายคิดถึงได้นะคะ เช้าวันที่สองของการที่อยู่สิงคโปร์นะคะ วันนี้เราก็จะไปที่ Universal กันนะคะ ก็วันนี้มันฝนจะตกอีกแล้วเลยอะ แต่เรามันเป็นคนสู้ชีวิตนะคะ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Universal นะคะ แล้วก็ก่อนออกเดินทางนะคะน้าก็ให้แผ่นตัวนี้มาเป็นแผ่นติดกันยุงเนาะ เอ่อ ที่สิงคโปร์ก็ยังมียุงแล้วก็มีโรคไข้เลือดออกอยู่นะคะน้าบอกว่ายิ่งช่วงฝนตกๆอย่างนี้เรายิ่งต้องติดเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ เวลาไม่ใช่ส่วนใหญ่ โดยปกตินะคะ เขาก็จะใช้บัตรนี้แทนเงินสดในการ เอ่อ เอ่อ ขึ้น เอ็ม อาร์ ที หรือว่าขึ้นบัสนะคะ ออกไปกินที่ Universal นะคะ
ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว
<laughs> ไข่ต้ม
ผสมข้าวเหนียวค่ะ
เรากำลังไปไหน เดินทางไป
เรากำลังไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วเราก็จะไปที่
Universal
Universal
ก่อนจะเข้าไปที่ Universal นะคะ ก็มาแวะกินข้าวเช้ากันก่อน ที่ที่เตรียมมาก็คือเอาไว้ไปกินในนู้นเนาะ แต่นี้คือกินก่อนที่จะเข้าไปนะคะ เป็นซุป
เออ เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ซุปโอเคเนาะ ซุปรสชาติโอเคเลย เส้นเส้นเหมือนเส้นขนมจีนนะคะ แต่ว่ารสชาติโอเคเนี่ย พอเขาใส่หอมเจียวอ่ะ มันเหมือนก๋วยจั๊บยวน ตอนนี้เราถึงที่ Universal แล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินไปซื้อตั๋ว ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ นี่ ได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเราก็กำลังต่อคิวเข้าไปใน Universal กัน แล้วก็ เอ่อ อันนี้เป็นตั๋วที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็น X Express หรือเปล่าที่สามารถไม่ไม่ต้องต่อคิวยาวเท่าคนอื่นนะคะ ก็คืออาจแบบคนอื่นต่อชั่วโมงนึงเราอาจจะต่อแค่ ยี่สิบ นาทีในการเล่นเครื่องเล่นเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ข้างใน Universal แล้วนะ
เครื่องเล่นแรก นี่กูต่อคิวมาเพื่ออันนี้ก่อนยังไม่รู้ว่ามันจะเร็วหรือเปล่านะคะ
เครื่องเล่นแรกนะคะ เพราะว่าเรามีเรามีน้องมาด้วยเนาะ ก็เอาแบบเบาๆก่อน
Let's go to space and bring back the spaghetti!
โอเค ว้าว
You can do it!
เฮ้ย Oh my god!
Come on, let's follow that spaghetti!
Yeah!
Cute and furry hero has saved the day! Time to go back home!
Thank you. ของเราคืออะไรนะ
I don't know
What is
Train? Universal Express. For like the queue for like riding in a group.
อืม
Faster than that one? Uh, yeah. Okay. <laughs> But we're, but we're gonna get into faster.
โอเค
แต่ข้างบน
อันสีม่วงนี้สำหรับ X Express นะคะ คือคือจะเร็วกว่าตัวธรรมดาเนาะ เครื่องเล่นที่สองนี้นะคะ มันจะเป็นแบบแว่นตาสามมิติเนาะ เราถึงจะได้เห็นภาพสมจริงใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะได้ถ่ายให้ดูไหม แต่มันจะเป็นเหมือนให้เราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เมื่อกี้แบบสนุกมากสมจริงมากอยากถ่ายให้ดูแต่ถ่ายไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่ามันต้องมีแว่นตา
ใช่ มันเป็นสามมิติ
สองมิติ
แบบถือ นิ่งๆ
Keep your hands still.
อ่า still เออโอเค ค่ะ หลังจากที่ไปเล่นมา ไปเล่นเครื่องเล่นข้างหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเล่นเครื่องเล่นข้างหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือใจจะขาดร้องแบบ แล้วทีเนี้ยจังหวะ จังหวะแก้มหยุด <laughs> จังหวะที่แก้มหยุดตะโกนใช่ไหม เราก็นึกว่าพี่ตายหันไปเป็นอะไรวะแบบโอ้โหโคตรหวาดเสียว หิวมาก เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะรีวิวหน่อยค่ะ เมื่อกี้ที่ไปเล่นเครื่องเล่นมา เดี๋ยว
อืมตอนตอนไปนะคะ เรามั่นใจมากว่า คือมันมันไม่น่ากลัวเลย มันไม่น่า กลัวหรอกอะไรอย่างนี้แต่ <coughs> พอขึ้นไปแล้วกรี๊ดแบบ เหมือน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 คิดว่าแบบตัวเองเป็นโรคหัวใจอ่ะแล้วไม่รู้ตัว
ใจจะขาด
คือมันแบบ ไม่รู้นะคือ มันน่ากลัวที่สุด เท่าที่ ไม่รู้มันน่ากลัวยิ่งกว่ากลัวผีอ่ะไม่รู้จะจะพูดว่ายังไงคือมันน่ากลัวมากอ่ะแล้วคิดเราคิดว่าเอ้ยกูเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าแบบกูไม่รู้ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้แบบหัวกระเซิงแล้วแบบอยู่ดีก็หยุดร้อง
<laughs> เอ้ยนี่เราจะไปเล่นเครื่องเล่นต่อนะคะ เล่นอะไร ยังไม่รู้ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ น่าจะเข้าสู่เขตมาดากัสการ์นะถ้าถ้าถ้าได้ ว้าว เครื่องเล่นต่อไปของเรานะคะ อ้า ไม่รู้ กำลังเดินทางกลับกันนะคะ หลังจากที่เล่นเครื่องเล่นมาทั้งวันเนาะ มาตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะคะ จนตอนนี้
นี่ดีเฟมเขา
จนตอนนี้เอ่อ ทุ่มหนึ่งทุ่มสิบหกนาทีตามเวลาของสิงคโปร์นะคะ พอ พอเราออกจาก Universal ค่ำใช่ไหมคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถไฟฟ้าที่จะใช้กลับบ้าน คิวยาวมาก เอ่อ น้าๆก็เลยตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะกลับไปที่พักนะคะ เดินมาเรื่อยๆแล้วนะคะ จะถึงที่พักแล้วเราก็ แวะซื้อชานมไข่มุกเพิ่มพลังนะคะ อืม เช้าวันที่สามนะคะ ตื่นขึ้นมาคือฝนตกนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะทั้งวันไหมเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้แพลนที่แก้มคิดไว้จะได้ไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ถ้าฝนตกมันก็คือแบบไม่ ไม่น่าออกไปแล้วอะค่ะ เดี๋ยวไว้มาดูกันว่าเราจะได้ออกไปไหมนะคะ ฝน เอ่อ หยุดตกแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีแบบปรอยๆนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ที่นี่ประมาณ สิบโมงกว่าแล้วนะคะ เราก็เลยกำลังจะออกไปที่ตลาดเพื่อที่จะไปซื้อของมาทำกับข้าวตอนเที่ยงกินกันนะคะ เป็นเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่คล้ายๆบ้านเราเลย ราคาที่ขึ้นโชว์อยู่จะเป็นเอ่อสิบเอ็ดเหรียญอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่สิบเอ็ดบาทเนาะ เอ่อถ้าเอา rate ที่ตอนที่แก้มแลกเงินมาก็จะคูณยี่สิบหกอะค่ะ คูณยี่สิบหกเข้าไป อย่างอันนี้ก็ประมาณ เกือบสามสิบบาทก็โอเคนะคะ เราจะทำน้ำยาขนมจีนกันนะคะ
ศูนย์จุดแปดเก้า ศูนย์จุดเจ็ดเก้า
โอ้ยไม่มีโทรศัพท์ เมนูอีกอย่างหนึ่งก็จะทำหมูมะนาวนะคะ แล้วก็ คะน้าน้ำมันหอยเนาะ ขนมจีน หมูมะนาว คะน้าน้ำมันหอย หมึกผัดไข่เค็มที่จะทำ <laughs> กับน้องกับหัว <laughs> กับข้าวนะคะหลังจาก
Fountain of Wealth
เอ่อ
ก็คือน้ำพุแห่งความมั่งคั่ง
ค่ะ หลังจากที่ <laughs> เดินไปเดินมานะคะ ขึ้นลงขึ้นลงเนาะ ก็ ว้าว สวยมาก จริงๆอ่ะเขาถ้าถ้าเขาไม่ได้เปิดน้ำพุอ่ะเขาจะให้เรา ลงไปข้างล่างได้นะคะ ก็จะถ่ายรูปได้
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอชื่อภาษาอังกฤษเพราะว่าพูดไม่ถูก
วันนี้เราอยู่ที่ um, Fountain of Wealth นะคะ
โอเค ยิ่งใหญ่ไหม
คือน้ำตกแห่งความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็จะมีตึกทั้งหมดห้าตึกด้วยกันในตรงนี้ Oh my god ดูเลย ใหญ่มาก ฉันอยากเป็นคนเมืองนี้ ฉันอยากมานั่งดูตรงนี้ทุกวันเลย
นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างบนตึกมารีนาบายแซนนะคะ โอ้
I afraid that my phone will drop in there.
อ๋อ ตรงนี้คือ Art Museum นะคะ อู้ข้างนอกใหญ่มาก แต่ว่าเราไม่ได้จองตั๋วเนาะ เราไม่ได้จองตั๋วนะคะ ก็จะไม่ได้เข้าไปนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ ก็เหมือนเอาไว้ให้พวกเรามาเดิน เดินแบบว่าชมวิว เดินจ็อกกิ้งได้แบบ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะคือเมอร์ไลออนนะคะ โอเคค่ะ นี่ Garden by the Bay นะคะ ไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าไปข้างในอีกแล้วนะคะ มาดูแค่ด้านนอกเนาะ สวยเนาะ โอ้ย สวยมาก พอ พอเดินไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะไปเจอที่มันต้นใหญ่กว่านี้เนาะ
มันใหญ่กว่านี้
ใช่
<laughs>
นี่นะคะ ซุป Supertree นะ Supertree โอเค ทาง ทางนู้นที่เราไปตรงจุดแรกนะคะ เหมือนเป็นแบบว่าแค่ย่อมย่อมหย่อมหย่อมไหม เขาเรียกอะไร แบบย่อย เออ ย่อย เออ พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว โอ๊ย เมื่อไหร่ฉันจะพูดรู้เรื่องสักที โอ้ สวยมาก โอ้ my god อ่า จุดข้างบนนะคะ ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ ถึงจะขึ้นไปได้นะคะ ไว้ชมวิวฮะ มีร้านชาไทยด้วยนะคะมีร้านชาไทยด้วยนะคะ
เนี่ยกูรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นภาษาไทยนะ <laughs> โอ้ยกินชาไทยกินของชาไทยค่ะ
กินชาไทยที่น้องที่ขายไม่ใช่คนไทย อันนี้ราคานะคะ ขนาดเนาะ ม
แท้จริงีแท้จริง
สี่เหรียญ ห้าเหรียญ
One Thai more Thai tea
นะ สิบเหรียญ
The same สองร้อยสองร้อยหกสิบ
อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
สองร้อยไม่ก็บอกให้ว่าอันนี้สิบเหรียญสอง
สองแก้ว สิบเหรียญ สองร้อยหกสิบบาทนะคะ
ประมาณโอเค อร่อยแบบที่นี่เหมือนมันไม่ค่อยหวานมากนะ จะเป็นแบบมีแต่ชามากกว่า
เออมีแต่ชามากกว่า ชาจริง ชาเข้มข้น
นอนไม่หลับแน่นอนคืนนี้
หลังจากที่ดู Supertree เสร็จนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปกินข้าว ที่ไหนยังไม่รู้
พาสต้า
<laughs> ที่ไหนก็ยังไม่รู้นะคะ บรรยากาศที่นี่แบบดีมาก คือมันน่าเดินอ่ะนะ ลาวพลาซ่าเหรอคะ เป็น เอ่อ เป็นแหล่งรวมร้านอาหารนะคะ เราก็จะมาเลือกร้านแถวๆนี้ทานกัน อาหารแบบหลากหลายมากนะคะ ทั้งอินเดีย ญี่ปุ่น จีน ไทยเนาะ คือแล้วแต่เราจะเลือกหาได้เลย เอาอะไรนะ นี่ใช่ไหม เอาเป็น มันเป็น ชีสเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย เราสั่งเฟรนช์ฟรายอยากกินเฟรนช์ฟรายมาก แล้วเดี๋ยวก็น่าจะไปสั่งสเต๊ะนะคะ เป็นของ signature ของที่นี่
กูก็อยากเบิ่งคนเนาะ
เราจะชิมไก่ก่อนนะคะ อืม มันจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศ
กระดาษเปียกออก
จะรสชาติเค็มๆ
กระดาษเปียกทิชชู่ออก
อืม โอเคนะคะ กินได้ อร่อย หอม
หอมหัวมะนาวอีหวัน
หอมหัวใหญ่ทอด หวาน หวานอ่ะ อร่อย โอ้ ไม่เอาเขา
แล้วมัน I'm gonna go and get. เห็นมันหอมแม่แล้วก็ มันไผ่แม่ เอาหอม
อืม รสชาติกลมกล่อมนะคะ แต่กลิ่นเครื่องเทศจะแรงหน่อย
หอมก่อน
อืม ชิม อันนี้เนื้อในซุปบากุเตนะคะ อืม อืม ไม่ได้นุ่มจนร่อนนะคะ ก็โอเค แบบพอให้ได้เคี้ยว
กินได้ปะเนี่ย ไม่ได้
อืม อร่อย ตัวใหญ่มากหอยตัวใหญ่มากอร่อย อันนี้หมู อันนี้หมูนะคะ ชิมสเต็ก
น่าอร่อย
อืม
มันมีการของมุมนึงนั่ง ย่างแค่ผมมุม
อืม จะออกหวาน แล้วก็ กลิ่นเครื่องเทศจะแรงกว่าน้ำจิ้มที่บ้านเรา แต่อร่อย ชอบ แต่เนื้อจะแห้งไปนิด เนื้อจะแห้งไปนิดนึงนะคะ ตัวเนื้อหมูจะแห้งไปนิดนึง
ไม่แกะ
อันค่ะ อันนี้เนื้อวัว
นี่เลยปะ
อืม อันนี้อร่อย
เอออย่าให้ได้หอกลับเรื่องมันกินเลย แต่ว่าสิอิ่มอ่ะ ย่างก็เมื่อย ย่างก็เมื่อย
กุ้งนะคะ อร่อย กุ้งจะออกเค็มๆ นัวๆ เอ่อวันนี้ก็จบที่ ตรงนี้แล้วกันนะคะที่ของกินเนาะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะวันนี้ก็บ๊ายบาย
แม่
เอ่อ
จะอ่านไปแม่
วันที่วันที่สี่ วันที่สี่นะคะวันสุดท้ายกำลังจะเดินทางไปที่สนามบินนะคะจะกลับแล้ว เอ่อ ตอนนี้เราเอ่อก็มารอขึ้นเครื่องแล้วนะคะรอเช็คอินแล้วก็ขึ้นเครื่องเนาะสำหรับทริปสิงคโปร์นะคะในครั้งนี้ก็เดี๋ยวปิดที่นี่เลยแล้วกันเนาะคือในใจแอบกังวลว่าก๊อฟจะตัดรู้เรื่องไหมเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เรามาโดยที่ไม่มีก๊อฟแบบมาถือกล้องให้แล้วก็คอยคิดให้นะคะว่าจะต้องถ่ายอะไรยังไงนะคะก็ ต้องรอลุ้นเอาเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ